สวัสดี ทวีซัง Channel ช่วงนี้เราก็ห่างหายกันไป สมควรคอนเทนต์ไม่มีอะไรไม่มา เพราะว่าหนึ่งเลย หลานทวีซังสองคน 003 004 ย้ายบ้าน ย้ายถิ่นที่อยู่ ตอนนี้ไปอาศัยอยู่ที่พัฒนาการ เดี๋ยวนี้เราจะไปเยี่ยมเยียน ไปถามความรู้สึกของหลานๆว่า ย้ายไปอยู่กันที่ใหม่ เดินทางไปโรงเรียนกันไปยังไงอะไรยังไง แล้วก็มีความรู้สึกยังไงที่ไปอยู่ที่นั่น เดี๋ยวเราตามไปดูกัน สลานอนุช เอ้ย โอ้ย โอ้โห ฟ้า โอ้ย ฟ้ามาแล้ว เออ แล้วแต่มึงเลย ไป เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งพูดคุยกันข้างใน เดี๋ยว แค่นี้ นี่ก็เป็นระหว่าง เดี๋ยวเราจะมานั่งพูดคุย สัมภาษณ์กัน เราก็นั่งดู
ไอ้ลุงขอทานคนนั้น ฮะ คุณลุงเป็นประธานบริษัท
นั่งดูคลิปเก่าๆของเราไปด้วย
ท่านประธาน
เดี๋ยวเราจะคุยกัน
ผม สมาชิกคนที่หนึ่ง
โอเค นี่เป็นสมาชิกใหม่ อีกหน่อยเราคงจะมีอะไรนะ ชื่ออะไรนะ
ชา
ฟ้า ไม่ แล้วก็ลุยกิม แล้วจับมาอยู่ช่องเราด้วย ไม่ให้มันทำช่องมันละ อันนี้วันนี้จะมาสัมภาษณ์ว่าตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่เป็นไงมั่ง
ก็อยู่ที่นี่ก็
โอเค แต่ว่า
ดีเหมือนอยู่ที่บ้านโน้น
อืม
ก็คือแบบ ก็ทำแบบเรียน ก็อะไร ทำอะไรก็เหมือนเดิม แล้วก็ถ้าไปโรงเรียนก็ตื่นไวๆหน่อย สักประมาณตี 5
อ๋อ ก็จะตื่นเร็วขึ้น ขึ้นมาละหมาด แล้วก็ออกเร็วนิดนึง มะไปส่ง ป๋าไปส่งด้วยไหม นั่งมอไซค์กันไป
ใช่
แถวนี้ก็จะมีซื้ออาหารอะไรกันสะดวกดี ใช่ไหม
ใช่ แต่ส่วนใหญ่ว่าจะทำอาหารมากกว่า
ทำอาหารไปอยู่แล้วก็เป็นปกติ ก็เตรียมตัวเร็วขึ้นกว่าเดิม ใช่ไหม
ใช่ ก็โรงเรียนหนังสือแขกก็เรียนเหมือนเดิม
อ๋อ ตอนนี้ก็เรียนหนังสือแขกก็คือย้ายมา
ย้ายมาเรียนที่นี่แหละ
ย้ายมาเลยจ้ะ
อ๋อ ก็นุ้ยเป็นไงบ้างอยู่ที่นี่เหงาไหมอะไรไหม
เหงาบ้าง
ก็ เหงา บ้าง
เพราะ
ก็ไม่เหงาเพราะว่าเป็นเพื่อนเล่น
อ๋อก็มีเพื่อนใหม่ๆก็คือเป็นญาติกันนี่แหละอยู่ตรงนี้
ใช่ เขาเป็นลูกหัว
ลูกใครนะ
ลูกหัว
ลูกครูวาลูกครูวา
แต่ก็บางทีก็คิดถึงคนที่บ้านบ้าง
ก็ยังคิดถึงอยู่ก็นี่ดงนี่ด้านี่ล่าอะไรพวกเนี้ย
คิดถึงอยู่จ้า
ก็เลยห่างหายกันไปหน่อย เป็นไงอยู่ตรงนี้
แค่แบบ
อากาศดีไหมอากาศดีไหมอยู่ที่นี่
โอ้ตื่นมาก็หนาวอยู่
หนาวมากไม่
แต่ยุงจะเยอะ
ยุงจะเยอะหน่อย
อยากไปอาบน้ำเลยจ้ะ
หน่อย
โอ้ยไอคนนี้ก็
ตื่นมาเริ่มร้อนแล้วเพราะว่ามันเริ่ม เข้าหน้าร้อนแบบเต็มที่แล้ว
สวัสดี
แล้วก็อันนี้ก็บ้านก็ปรับปรุงป่าก็ทำอะไรไป
ใช่เพิ่งทำห้องใหม่เสร็จก็ห้องครัว เพิ่งทำห้องครัวเสร็จ
อืม
แล้ว
เพราะแต่ก่อนเป็นห้องเก็บของ
ใช่
อืม
ห้องเก็บของแก่
อย่าเรียกว่าห้องเก็บของคือเมื่อก่อนยังไม่ได้มีใครมาอยู่ปักหลักไงก็เลยไม่ได้
ไม่ได้ใช้
บูรณะ ซ่อมแซมอะไรกันไปเลย เดี๋ยว จะให้พาทัวร์
ทัวร์บ้าน
บ้านหน่อยเพราะว่า เมื่อคืนมีปาร์ตี้กันนี่เมื่อคืนเหมือนทำบุญขึ้นบ้านใหม่ใช่ไหม
ใช่
เลี้ยงอะไรมั่งเมื่อคืนลุงมีงานเลยไม่ได้เข้ามาดูมีเลี้ยงอะไรตอนรอบเช้ารอบบ่าย
เลี้ยงเหมือนน่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยว กับ
ย่าง
ลูกชิ้นย่าง
ลูกชิ้นย่างแล้วก็
ส้มตำ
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 แล้วก็
รอบดึกก็
รอบดึกก็เป็น
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเนื้อย่าง
รอบดึกลุงมาทัน 4 ทุ่ม ว่าลุงไป อยุธยามา ก็ทันได้กลับมาปิดงาน กี้ตอนที่เห็นเดินเข้ามาลุงเดินกระเพกกระเพกนี่มีไม้เท้า เท้ายาย
ตอนยาย
เพราะว่าขาเดี้ยง
ตัด เข่า
ยายตัดเข่าก็ไม่เหลือเข่าเลยเด็ ไม่ใช่
<laughs>
เรียกว่าผ่าเข่าซ่อม เติมคอลลาเจน
ส้มแซม
ฮะ
นี่ระหว่างนั่งคุยก็
อุ้ย
อนุชก็ทำหน้าอย่างนี้อยู่เนี่ย
อ่า
อันนี้ก็
ลักษณะ
คุณแม่นอนกันอยู่
คุณทวี
โอเคเดี๋ยวเราพาไปชมรอบๆบ้านกันเดี๋ยวเราจะมา พาชมบ้านอันนี้อยู่ที่
พัฒนาการ
นาการอะไร
26
6ด้านนี้ก็จะเป็น ตรงออกไปนี่เป็นโรงเรียน นาคนาวามัธยมนาคนาวา
ตรงนี้ก็เป็นศาลา
นี่เป็นศาลาหน้าบ้านเมื่อก่อนก็
มันไปนั่งเล่นได้
ทำไว้นานแล้วตั้งแต่ทำบ้านนี้มา กีก็ทำไว้อะ ลุงขากระเพกลุงถือไม่ไหวเดี๋ยวให้อนุชถือกล้อง โอเค ไปพาชมหน่อย
ไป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 
นี่ตรงนี้
รีวิวไปเลยบอกไปเลยอ่ะบ้าน
มี โต๊ะปิงปอง
กระดาษ โต๊ะปิงปอง
แล้วก็สามารถเอามาเล่นได้นะ
อ่ะกลับมา
บนศาลา
ไม่ต้องขึ้นหรอก มันมีของเยอะ นี่รถป๋าก็มาจอดไว้นี่แล้วตอนนี้
นี่นะคะ
ชาฟาเอาอะไรเหรอ
เด็กงอแงแล้วหนึ่ง
น้าตาลปล่อยมันไปมันจะทำอะไรปล่อยมันไป
นี่นะคะเอ้าไม้ปิงปองหายไปใส่หมด
ตรงนี้ก็จะเป็นป่า
ป่า
ที่
นู่นป่าประจำบ้านนะคะ
สวนกล้วย
มีสวนกล้วย
สวนกล้วยด้านข้างนี่เป็นอาหารทานมาถ่ายอาหารมาถ่ายลุงกับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็น ที่รถมอเตอร์ไซค์
ส่วนตรงนี้
หนูถ่ายนิ่งๆหน่อยลูก นี่ก็คือยังของยังดูกระจายกระจายเพราะว่าเมื่อวาน
เพิ่งทำ
เราทำบุญกันไป
พึ่งใช่
แล้วตรงนี้มีบ่อปลา
ยัง
บ่อปลา
แล้วก็ตรงนี้เอาไว้ตากเสื้อผ้า
หน่อย ตากผ้า
ตากผ้านะ
เอาหลังบ้าน
หลังบ้านอีกแล้ว
แล้วก็
เดี๋ยวกันก็ให้ดูข้างในก่อนเข้านายขึ้นบ้านหน่อยดิ
ของหลังบ้าน
ขึ้นบ้านขึ้นบ้านแต่พาขึ้นบ้าน นี่นะคะก็มีคนสูบบุหรี่หนึ่งคนค่ะ
นิ่งๆหน่อยจ้ะ
ฝา
เดี๋ยวเซ็นเซอร์ด้วย
<laughs> เก้าอี้
ตรงนี้
หนูจะกล้องหนูไปพลาดเลยยิ่งกว่าลุงเดินขากระเพกอีกนะ
ส่วนตรงนี้
อ้าวตรงนี้เขาทำอะไรอ่ะ
เป็นที่ที่ป๋
ซ่อมเครื่องเสียง
อ๋อ
าซ่อมเครื่องเสียง
ที่ซ่อมเครื่องเสียงใช่ไหมที่เป็นสปอนเซอร์ให้เรา วันนั้นอ่ะนะ
ตรงนี้
คลิปนั้นอ่ะนะ
ปลาอยู่ไหน
อ๋อ
นี่เครื่องเสียงเต็มเลย
อ๋อเครื่องเสียงนี่เขาของอะไร ที่
ไม่รู้ก็ของลูกค้า
รับซ่อมเครื่องเสียง ชั้นนำนี่คือห้องที่หนูนอนกันใช่ไหม
ใช่
โอเคนี่เราเคยเห็นแล้ว
ก็มีคนนอน
นี่ก็ยายจะละหมัด
ไปดูห้องครัว
อ่ะพาไปดูหลังบ้านอ่ะถือหนูถือนิ่งๆหน่อยถือกล้องให้มันเป็นมืออาชีพหน่อยลูก
มาตรงนี้ก็ อันนี้พัดลมที่งานบุญเมื่อวานแล้วส่วนตรงนี้ห้องน้ำ
ดูที่หลังบ้าน
ห้องน้ำค่ะห้องอาบน้ำกับห้องน้ำ
อันนี้ก็เป็นชั้น
อ่ะโชว์เครื่องเสียงใส่เครื่องเสียง
ชั้ น
ฝาเก็บเครื่องเสียงตรงนี้
นี่บุบ อันไหนเครื่องบุบนะ เครื่องบุบอยู่ไหนอะ
ไม่ต้องไปดูหรอกเครื่องบุก
ซ่อมแล้วซ่อมไปแล้ว
รีวิวในครัวหน่อยรีวิวในครัวที่เราทำใหม่
อ่ะไป
มา
ที่ทำใหม่
ห้องครัวเพิ่งทำใหม่นะ ก็
ชิฟ
เพิ่งอัปเดตเครื่องซักผ้ามา
ดู
อ๋อ
ก็อาทิตย์ที่แล้ว
ซักผ้าอยู่ไหมดูดิอ๋อไฟขึ้น
ให้ลงถึง
ส่วนตรงนี้
ตรงนี้ก็จะเป็น
ก็เป็น ที่ล้างจานก็เก็บตรงนี้ได้เลย ส่วน อันนี้หม้อหุงข้าว
ตรง
เออมาข้ามไม่บอกก็ได้ไม่เป็นไร ที่อยู่หลังบ้าน
ตรงนี้
นี่ก็ซ่อมเขาทำอะไรกันอยู่หลังบ้านเหรอ
ไปเดี๋ยวพาไปดู
ลุงถือให้ลุงหนูเอาไปเดินรีวิว
ว้าว อะไรเนี่ย
อ๋อนี่เขามีลุงช่างเขามาทำซ่อมประตูอยู่นะ ลุงช่างเขาชื่ออะไรครับ
ชื่อกีมัด
คีมัดอ๋อเขาอยู่แถวนี้ป่ะ
บ้านน้องก็อยู่ตรงนี้เลย เดินไปก็
อ๋อว่าอยู่ตรงนู้นนะหัวมุมตรงนั้นใช่ไหม
ถึงแล้ว ใช่
ตรงบ้านดาบิดอะ
ที่ ตรงบ้านเขาขายของใช่ไหมกีมัด ไหนดูหลังบ้านที่มันเป็นยังไง โอ้
มันก็จะแบบว่า มันก็จะร้อนๆหน่อยออฟแดด
โอเค มา
มีเซเว่นซีเป็ดด้วยอยู่ฝั่งนู้น
นู่นเป็นที่เป็ด ตรงนั้นเขาเลี้ยง
นี่อะไรอ่ะไม่เห็น
ตอนนี้ก็งอแงเด็กงอแงไป โอเคเดี๋ยวเรามาสรุปวันนี้ วันนี้ลุงมาเยี่ยมเยียน
หลาน
หลาน
จากช่อง
Happy birthday
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ห่างหายจากการทำ คอนเทนต์กันไปพอสมควร เพราะว่า
กับหลาน
หลานก็ไม่ค่อยได้อยู่ ก็จะหาโอกาสว่า พาบังรุดมา วันนี้เราก็จะทำคอนเทนต์ในสวนกล้วย แล้วก็ไอคนนี้ก็จะงอแงไปเรื่อย คอนเทนต์ตอนนี้อาจจะเป็นสวนกล้วย เดี๋ยวค่อยนึกกันไปว่าจะเป็นยังไงนะ โอเค บอกลา
บ๊ายบาย ช่องทวีซัง ทุกคนฝากติดตามช่องทวีซังกันด้วยนะครับ
ตอนนี้ยอดเท่าไหร่ละ
347
ล้าน
347 คน
โอเค ไม่มากไม่น้อย โอเค สวัสดี บ๊ายบาย